สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวก้องพนมไพร มื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ใกล้ๆ บ้านครับพี่น้อง เห็นเพิ่นปล่อยงัวออกมาเลี้ยง <laughs> ก็เลยคิดพ้อว่า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งงัวคอกนี่แปลกแปลกแปลก ออกลูกมาทีไรได้ตัวผู้ทุกทีเลยนะครับ เบิ่งทางหลังครับ สามแม่งัวพญาหวาย อยู่บ้านใกล้บ่าวก้อง แล้วเลี้ยงกำแพงติดกันนะครับ จะได้ก่อนกันไปรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ไปเฮาไปหาข้อมูลกันว่าเป็นหยังงัวคือมีแต่โตเถิกแท้ มาพี่น้อง งัวสามตัว สามแม่ ออกลูกมาเถิกเบิดเลย เถิกเบิดสามตัว มีตัวแม่ตัวเดียว ตัวแม่ตัวนี้กะ ตัวแม่ตัวนี้ว่าบ่แน่ใจว่าเป็นลูกตัวใดนะครับ ของลูกชาลี แต่ว่ามาเบิ่งนี่นะครับ เป็นหยังจังว่าจังพามาเบิ่งใกล้ๆ สังเกตเบิ่งมาโดนเติบไปเด้พี่น้อง งัวพ่อใหญ่ลาวปล่อยเลี้ยงแบบขังคอก บ่มีหม่องจะไปเลี้ยง เพิ่นก็เลยตัดสินใจปล่อยให้มันหากินอยู่แถวนี้เลย ปล่อยอิสระฟรีสไตล์งัวบราห์มัน ลูกผสม ตัวนี้ก็คลอดลูกใหม่เลยแหละ คิดเบิ่งว่า ลูกน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ตัวเถิกนี่ ตัวเถิกน้อยนี่ เถิกน้อย แต่ว่าหม่องพื้นที่เลี้ยงก็โอเคอยู่ครับ เหมาะสมดี บ่ได้ตึงเชือก แต่ว่าแม่ใหญ่นั่น แม่ใหญ่นั่น แม่ใหญ่นั่นก็หุ่นดีครับ หุ่นดี หูยาวๆ นิดนึง ลูกกระทบ ความสูงอยู่ประมาณเกือบ 150 หรือ 150 กายพุ้นละ หุ่นดีครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาออกไปเลี้ยง เพิ่นล่ามอยู่ตลอดนะครับ แต่กินฟาง แล้วการหาหญ้าเพิ่นดูแลบ่ทัน มื้อนี้เพิ่นหัวตั้งแต่มาเฮ็ดรั้วล้อม รั้วล้อมพี่น้อง บ่าวก้องก็เลยว่า เดี๋ยวจับกล้องมาถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งว่าแนวทางของการเลี้ยงเพิ่นเป็นแนวใดนะครับ เพิ่นยืนคอกเลี้ยงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้กินฟาง งัวที่ปล่อยให้กินฟางมันก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ออกมาปีนี้สองตัว เถิกเบิดครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ เถิกน้อย ตัวนี้บักสิงห์ บักสิงห์นี่ลูก KF31 เป็นงัวกำพร้าเพิ่นนี่ แม่ล้มนะครับ แม่ล้มตั้งแต่น้อย เราก็เลยซื้อหัวอาหารให้มันกิน ลูกของ KF31 เบิ่งหน้าคือพ่อบ่ เบิ่งหน้าคือพ่อบ่พี่น้อง บักสิงห์ ชื่อมันชื่อบักสิงห์ มันเป็นงัวกำพร้าที่บ่าวก้องเคยถ่ายให้เบิ่งดูตะกี้นั่นแหละ มันก็คุ้นแน่อยู่ นี่ครับ นั่นก็ตัวเถิก ตัวนี้ตัวแม่ ตัวแม่ แต่ว่าตัวนั้นครับ ตัวนั้นตัวแม่ แม่ใหญ่ก็จ่อยคือกันครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแบบขังคอกเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดบุ เพิ่นเลยมาล้อมรั้ว ล้อมรั้วปล่อยเลี้ยง ถือว่าหุ่นทรวดทรงนี่จ่อย จ่อยอยู่ครับ จ่อย จ่อย ถือว่ากินบ่เต็มที่ปานใด ไป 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 นะครับ กล่องมันสีแดง <laughs> อุปกรณ์บ่มี ก็น่าจะเป็นลูกสามลูกสี่แล้วล่ะ คิดว่า โอ้ แต่ว่างัวเขางามเนาะ เขาไป เขางาม ซื้อมาราคาแพงเติบอยู่ อุปกรณ์ป้องกันบ่มี หนีจากมันก่อน งัวบ่ได้ล่าม ถือว่างัวของพ่อใหญ่ลาวหุ่นสูงหุ่นดี หม่องล่ามกับพื้นที่ก็พอสมควรอยู่ครับ พอสมควรอยู่ นี่ หม่องปล่อย หม่องปล่อย แต่ก่อนน่ะเพิ่นจะปลูกมัน เพิ่นปลูกหญ้าหม่องหั้น เราเพิ่นปล่อย อันนี้บ้านบ่าวก้อง มีกำแพงขึ้นฮั้วหนานะครับ ติดกัน แล้วเพิ่นก็เลยถือโอกาสปล่อยงัวเล็ม ต่อไปรับรองแปนแท้ครับ แปนแท้แน่นอน ก็เลยหยิบเอาโทรศัพท์มาถ่ายงัวแดงๆ ไปเบิ่งแม่สาวน้อยตัวนี้ก่อนเฮา นี่แม่สาวน้อย ชื่อว่าหยังเนาะ อีสา อีสาบ่นี่ แม่มันบ่นี่ อีหยังเนาะ แม่สาวน้อยแดงแดง แดงดีเป็นบราห์มัน อีกประมาณงัวลูกบักชาลีล่ะ คันจำบ่ผิด ลูกเจ้าชาลี แดงล้วนเลย สีแดงๆ งามๆ ทรวดทรง แต่ว่าคันไปอยู่นะหม่องที่เขาให้หัวอาหารเถิงๆ นี่ งามเลยครับนี่ งามงาม หุ่นก็ดีอยู่ แต่ว่าหัวบ่หล่น แต่ว่าคันกุดเขานี่หัวหล่นนี่ก็โอเคอยู่ครับ บักสิงห์ลูก KF31 งัวกำพร้า งัวกำพร้า นี่ครับ นี่ โอ้ สงสัยตัวนี้เป็นแม่มันนี่ นี่ แม่ลูกนี่ เพิ่นแบบเลี้ยงขังคอก มันเลยบ่ได้ให้กินหญ้า มันก็เลยจ่อย ขังคอกกินได้ตั้งแต่ฟาง ตัวนี้ก็ลูกมัน ตัวนี้แม่เข้า แม่เข้า แม่ใหญ่ แม่เฒ่า หุ่นดีครับ หุ่นดี หุ่นดี เขาโอเค <laughs> เขางาม หุ่นดี สูง 150 สูง 150 ได้อยู่พี่น้อง นี่ แนวทางของการเลี้ยงก็ยืนคอก ยืนคอกกินฟาง มันก็เลยได้ส่ำนี่แหละ ยืนคอกกินฟาง ก็เลยบ่ได้เต็มที่ มื้อนี้เพิ่นก็เลยล้อมรั้ว ล้อมรั้วปล่อยเลี้ยงปล่อยหยังไป คือของเพิ่นบาดนี้ ปรับเปลี่ยนแนวทางใหม่แล้ว คือมันอยู่ใกล้บ้านก็เลยเอาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เอางัวแดงมาฝากพี่ต้อนน้อง ถือว่าแพงเอาแดงไว้ก่อนนะครับเนาะ นี่ละสไตล์คนมักงัวแดง แต่ว่าช่วงนี้ก็งัวก็บ่ค่อยทันได้ขึ้นทันได้ลงดอก ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ บ่ขึ้นจักเทื่อดอกงัวก็เลย งัวก็บ่ขึ้นจักเทื่อ ซ้อมมาเบิ่งปีกว่าแล้วบ่ขึ้นจักเทื่อนะพี่น้อง จะเป็นจั่งใด <laughs> แต่ว่าเขางามๆ เพิ่นนี่แหม เขาเท่ๆ โอ้ อันตรายอยู่ดอก เอา ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม จับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ฝากพี่ต้อนน้องบรรยากาศการเลี้ยงงัวอยู่ในบ้าน ปล่อยเลี้ยงแบบสบายๆ นะครับผม งัวแดงแรงฤทธิ์ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ